ด้วยโครงสร้างและก็รูปแบบการบริหารของเชลซีในปัจจุบัน ที่เหมือนจะเน้นไปในการเซ็นสัญญานักเตะอายุน้อย แล้วก็เติบโตไปพร้อมๆกันครับ ก็ยังมีคำถามตามมาถึงเรื่องของการเสริมทัพ ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการเสริมทัพเพื่อที่จะฝากความหวังได้หรือเปล่า หรือจะเป็นเพียงแค่การเก็งกำไรเพื่อรอปล่อยออกจากทีม หากได้ข้อเสนอที่มากพอ ซึ่งก็ได้เห็นจากดาวรุ่งที่ถูกปล่อยออกจากทีมไปแล้วหลายๆคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซซาเร่คาซาเดหรือว่าแองเจโลกาเบรียลนะครับ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีกลุ่มที่แฟนบอลคิดว่าจะเป็นอนาคตระยะยาวของสโมสร ได้ด้วยหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นค่าตัวที่ทุ่มทุนมามหาศาล หรือที่สำคัญเลยก็คือฝีเท้าโดดเด่นมากเกินวัย และเรากำลังพูดถึงดาวรุ่งที่มีคุณสมบัติครบตามที่กล่าวมา นั่นก็คือเอสเตวาวิลเลียนครับ ปีกขวาบราซิลวัย สิบเจ็ด ปี ที่กำลังวาดลวดลายวงการลูกหนังแซมบ้าอยู่ในปัจจุบัน เด็กคนนี้มีดีอะไรครับ ทำไมเชลซีถึงกล้าทุ่มเงินมหาศาล เพื่อคว้าตัวมาร่วมทีม วันนี้ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทจะพาทุกคนไปรู้จักกับเจ้าหนูมหัศจรรย์รายนี้ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังนะครับ เรื่องราวของเอสเตวาวิลเลียน เพื่อนๆที่ชอบเตะฟุตบอลนะฮะ แล้วอยากทำความสะอาดรองเท้าสตั๊ด แนะนำฟองน้ำ Shrink ครับ Shrink Magic Sponge ครับ เกมจบคราบหมดด้วย Shrink นะครับ ก็รองเท้าสตั๊ดเปื้อนเนี่ยสามารถขัดง่ายๆด้วยน้ำเปล่านะครับ ไม่ต้องพึ่งสารเคมีเลยนะฮะ แค่ชุบน้ำเปล่าก็ทำความสะอาดรองเท้าสตั๊ดคู่โปรดได้ สนใจนะฮะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee นะครับ ผมมีลิงก์ไว้ให้ละ แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดส่วนลดพิเศษด้วย ก็จะทำให้ประหยัดมากขึ้นนะครับ มาว่ากันถึงเรื่องราวของเอสเตวาวิลเลียนนะครับ ก็เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนในปี สองพันเจ็ด ที่เมืองเซาเปาโลประเทศบราซิลนะครับ แน่นอนว่าการเติบโตในประเทศที่ต้องคลุกคลีกับฟุตบอล ทำให้เอสเตวาเนี่ยมีความคลั่งไคล้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ มีหนำซ้ำคุณพ่อของเขาอย่างอีโวเอสเตวาเนี่ยก็เป็นนักฟุตบอลอาชีพเก่า โดยเล่นในตำแหน่งผู้รักษาประตูของสโมสรฟุตบอลฟรานคาน่า ซึ่งปัจจุบันเนี่ยอยู่ในลีก สาม ของบราซิล เอสเตวาเนี่ยเริ่มฉายแววนะครับในเส้นทางการค้าแข้งของตัวเองตั้งแต่อายุ สิบ ปี เมื่อทักษะการเล่นเนี่ยได้ไปเข้าตาเหล่าบรรดาโค้ชแล้วก็แมวมองจากสโมสรหลายๆสโมสรในบราซิล ก่อนที่จะเป็นทางสโมสรครูเซโร่ครับที่คว้าเอสเตวาไปร่วมทีม นอกเหนือจากเส้นทางการค้าแข้งที่ยอดเยี่ยมของเขาแล้วนะครับ ทักษะของเอสเตวาเนี่ยก็ยังไปสะดุดตากับแบรนด์ผลิตภัณฑ์เครื่องกีฬาชื่อดังอย่างไนกี้ แล้วก็ได้มีการเซ็นสัญญาเป็น partner กันตั้งแต่อายุแค่ สิบ ขวบเท่านั้นนะครับ ทำลายสถิตินักเตะอายุน้อยที่สุดที่ได้เซ็นสัญญากับไนกี้คนเก่าอย่างโรดิโก้ สตาร์ของเรอัลมาดริดซึ่งตอนนั้นเนี่ยเซ็นสัญญาไปตอนอายุ สิบเอ็ด ขวบ โดยปัจจุบันในเอสเตวาวิลเลียนก็ได้ขยายสัญญากับไนกี้ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอสเตวาวิลเลียนเนี่ยพัฒนาฟอร์มของเขาอย่างต่อเนื่องนะครับ จนในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยในวัย สิบสี่ ปี เจ้าตัวย้ายไปร่วมทีมพาเมรัสครับหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบราซิล ด้วยฝีเท้าที่ดูค่อนข้างจะเกินวัยกว่าเด็กรุ่นเดียวกันเอสเตวาเนี่ยใช้เวลาประมาณแค่สองปีเท่านั้นนะครับในการพิสูจน์ตัวเองจนได้รับโอกาสเดบิวต์ให้กับพาเมรัสชุดใหญ่ในวัยเพียงแค่ สิบหก ปีเท่านั้นนะครับ ลองคิดดูฮะ สิบหก ปีพวกเราทำอะไรกันอยู่แต่ว่าเอสเตวานี่ขึ้นชุดใหญ่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นเกมนัดสุดท้ายครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ในบทบาทตัวสำรองครับ ควบคู่กับการเล่นกับทีมชาติบราซิลรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปี และเมื่อเข้าสู่ฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ เนี่ยที่เรียกได้ว่าเป็นฤดูกาลที่มันก้าวกระโดดในอาชีพการค้าแข้งของเอสเตวาลก็ว่าได้นะครับ เนื่องจากตอนนั้นเนี่ยอายุ สิบเจ็ด ปีแล้วก็กลายเป็นตัวหลักของพาเมรัสชุดใหญ่อย่างเต็มตัวในตำแหน่งปีกขวาตัวหลัก แถมยังระเบิดฟอร์มได้โคตรเทพครับทำลายสถิติในลีกสูงสุดของบราซิล อย่างการมีส่วนร่วมกับประตูมากที่สุดสำหรับนักเตะอายุไม่เกิน สิบแปด ปีที่ สิบแปด ประตู ทำลายสถิติเดิมที่ตำนานลูกหนังบราซิลคนเดิมทำไว้อย่างเนย์มาร์ที่เขาทำไว้ตอนนั้นเนี่ย สิบหก ประตูในวัยเดียวกันนะครับ แถมในฤดูกาลนี้เอสเตวาวิลเลียนยังถูกเรียกติดทีมชาติบราซิลชุดใหญ่ เป็นครั้งแรกครับในเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นับเป็นแข้งที่อายุน้อยที่สุดตลอดกาลอันดับที่สองนะครับที่ได้เล่นให้กับทีมชาติบราซิลในวัยแค่ สิบเจ็ด ปี สี่ เดือนกับอีก สิบสี่ วันเป็นรองแค่อดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างเอนดริกเท่านั้นเอง ด้วยฟอร์มการเล่นของเอสเตวาวิลเลียนนะครับที่เรียกได้ว่ามหัศจรรย์มากๆจนไปเข้าตาทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปหลายๆทีมแต่ในท้ายที่สุดเนี่ยก็เป็นทางเชลซีครับที่สามารถคว้าลายเซ็นของเจ้าหนูรายนี้มาร่วมทีมซึ่งมีการบรรลุข้อตกลงล่วงหน้าด้วยค่าตัวมหาศาลถึง ยี่สิบแปดจุดเจ็ด ล้านปอนด์และก็บวก add-on อีก ยี่สิบสองจุดแปด ล้านปอนด์ ระยะสัญญายาวถึง แปด ปีครึ่ง โดยปัจจุบันในเอสเตวาวิลเลียนก็ยังเล่นกับพาเมรัสอยู่นะครับ แล้วก็ยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมต่อเนื่องด้วยการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับทีม สามสิบสอง นัด แกยิงไปถึง ยี่สิบ ประตูครับกับ สิบ แอสซิสต์ ก่อนที่เดี๋ยวจะย้ายมาร่วมทีมเชลซีในช่วงฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก จนถึงตอนนั้นเนี่ยเอสเตวาลก็จะมีอายุครบ สิบแปด ปี ซึ่งหลังจากที่เราได้ทราบความเป็นมาคร่าวๆของเอสเตวาวิลเลียนไปแล้วนะครับ คำถามก็คืออนาคตของเจ้าหนูรายนี้กับเชลซีเนี่ยจะไปอยู่ในทิศทางไหนจะถูกปั้นทำกำไรเหมือนกับดาวรุ่งคนอื่นๆหรือเปล่า เราลองมาวิเคราะห์กันหน่อยนะครับเรื่องแรกที่ชัดเจนที่สุดก็คือเรื่องของค่าตัวนะครับ ในขณะที่ช่วงราคาของดาวรุ่งที่เชลซีซื้อมาเนี่ย มักจะทำกำไรขายต่อก็มีอยู่ที่ประมาณ ห้า ล้านปอนด์นะครับ จนถึงประมาณ ยี่สิบ ล้านปอนด์เป็นอย่างมาก แต่เนื่องจากค่าตัวที่มันมหาศาลรวมถึงออปชั่นต่างๆเนี่ยราวๆ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า ล้านปอนด์ของเอสเตวาวิลเลียน เชื่อว่าการขายออกไปในเร็วๆนี้ให้ได้มากกว่าเงินที่ทุ่มไปเนี่ยมันดูจะเป็นค่อนข้างสิ่งที่ยากมากๆจึงการันตีได้เลยว่าถ้าฟอร์มไม่ได้พุ่งจริงๆก็ยากที่จะหาทีมกล้าทุ่มให้กับเชลซีเพื่อคว้าตัวออกไป และอีกเรื่องหนึ่งครับที่จะมาวิเคราะห์ให้ทุกคนได้ฟังเนี่ยก็คืออาจจะเป็นเรื่องศักยภาพของนักเตะแล้วก็สไตล์การเล่นของเจ้าหนูคนนี้ ด้วยสไตล์การเล่นในตำแหน่งปีกขวาแล้วก็ภาพจำของแฟนบอลที่ได้ติดตามแบบผ่านๆเนี่ยจะคิดว่าน้องเนี่ยอาจจะเป็นปีกสไตล์กล้าลุยแบบจ๋าๆเน้นเลี้ยงและจบสกอร์เพียงอย่างเดียว มันก็จะมีส่วนที่ถูกนะครับถ้าหลายๆคนจะพูดแบบนั้น แต่ก็ไม่ได้เพียงเท่านั้นนะครับเพราะว่าเอสเตวาวิลเลียนเนี่ยยังมีความเป็น playmaker ที่จะพยายามแบกหรือยกระดับทีมของตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพราะถึงแม้เอสเตวาเนี่ยจะเป็นผู้เล่นในตำแหน่งปีก แต่มักจะพาตัวเองเข้ามาอยู่บริเวณกลางสนามเพื่อเชื่อมเกมระหว่างลายของกองกลางและกองหน้าอยู่บ่อยครั้งจนทำให้เราสามารถเปรียบเทียบได้กับคนสำคัญปัจจุบันอย่างโคพาเมอร์สมัยที่เล่นตำแหน่งปีกขวาในฤดูกาลแรกของเชลซีที่มักจะเชื่อมเกมอยู่ค่อนข้างบ่อยครั้งถึงแม้ว่าตัวเองจะเล่นในตำแหน่งปีกครับ แถมในเรื่องที่เอสเตวาลยังคล้ายกับพาลเมอร์เนี่ยนั่นก็คือการใช้ร่างกายเพื่อโยกหลอกคู่ต่อสู้ได้อย่างง่ายดายแต่สิ่งที่มีมากกว่าพาลเมอร์ก็คือเรื่องของความเร็ว ก็เรียกได้ว่าดาวรุ่งรายนี้นะครับมีศักยภาพพร้อมที่จะพุ่งทะยานไปได้ไกลจนไม่มีลิมิตเลยทีเดียวนะครับถ้าหากอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม และค่าตัวมหาศาลของเขาจะกลายเป็นแค่เศษสตังค์ไปเลยนะครับถ้าหากสามารถเรียกฟอร์มเก่งกับพาเมรัสแล้วก็ออกมาช่วยเหลือกับทางเชลซีได้สำหรับเจ้าหนูมหัศจรรย์เมซินโยหรือเอสเตวาวิลเลียน เพื่อนๆมองว่าดีลนี้จะเป็นอย่างไรเป็นนักเตะที่คุ้มค่าหรือไม่ นักเตะบราซิลกับใน Premier League ปรับตัวได้แล้วหรือยังก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับกับสตอรี่ดีๆในเรื่องราวของเอสเตวาวิลเลียนและขอบคุณ Singha Lemon Soda ด้วยนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับเราเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ